สิ่งที่กำลังจะมาถึงในชีวิตคุณนะครับ สิ่งที่กำลังจะมาถึงในชีวิตคุณ ขอนำเสนอเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า สี่ ห้า เก้า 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 นะครับ สิ่งที่กำลังจะมาถึงในชีวิตคุณคือเรื่องใดนะครับ ใบที่หนึ่ง The Magician นะฮะ ช่วงนี้คุณบ้าคลั่งเรื่องการทำงานมากๆเลยนะฮะ เป็นคนทำงานเก่ง เก่งเรื่องการทำงาน มีภูมิความรู้นะฮะ เป็นคนรักความยุติธรรม รักความถูกต้องนะครับ เป็นคนเชื่อ ในการลงมือทำ เป็นคนเชื่อในคุณงามความดี เป็นคนเชื่อในการทำและไม่หยุดนะฮะ และคุณเชื่อว่าถ้าเกิดคุณทำไม่หยุดเนี่ย คุณจะได้รับสิ่งที่คุณทำอย่างแน่นอน อ่ะ มาดูผลลัพธ์ที่คุณได้ทำหลัง อ่ะ ที่คุณจะได้รับหลังจากนี้หน่อยนะฮะ ผลลัพธ์ที่คุณได้รับหลังจากนี้คือเรื่องใดมาก ช่วงนี้คุณอาจจะได้พบเจอคนที่มีเสน่ห์หรือตัวคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูด โอ้ยสิบเหรียญนะฮะ คุณจะได้รับเงินก้อนนะฮะ เงินก้อนสิ่งที่คุณปรารถนา อาจจะเป็นเงินก้อนโตนะฮะ คุณอาจจะได้รับภายในเร็ววันนี้แหละนะครับ ต่อไป The Empress ความอุดมสมบูรณ์นะครับผม คุณอาจจะได้พบกับ <coughs> ช่วงชีวิตใหม่ๆ ที่คุณกำลังรอคอยนั่นเอง